หลายท่านก็อาจจะเห็นภาพในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพ ซึ่งคุณครูถ่ายมานะคะ เป็นภาพของนักเรียนชั้นป.3 เป็นนักเรียนสายมู มันเป็นวันสอบ
ครับ
คณิตศาสตร์ปลายภาคค่ะ แล้วปรากฏว่าเด็กที่มาเข้าสอบก็เป็นนักเรียนชั้นป.3 ก็ไม่ได้พกปากกาพกดินสอ อย่างเดียวนะ
ครับ
พกมาทั้งยัน <laughs> นิมนต์พระมาช่วยทำข้อสอบด้วย
ชุดคอมโบเลยนะ
คอมโบเลยไม่รู้ใครจัดให้นะคะ
<laughs> เออ
ตอนสอบมีการพกอะไรเข้าไปไหมคะ
อาจจะมีบนบานศาลกล่าวบ้าง <laughs> เออเออโอ้ยอุ้ย <chuckles> เออเออ
นอกจากโพย <laughs> ไม่ได้พกยันแต่พกโพย เดี๋ยวครูได้ยิน อันเนี้ยครูก็คงจะเห็นเป็นภาพที่แปลกตาแล้วก็อาจจะเอ็นดูเด็กด้วยอ่ะก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์นะคะ
อืม
ที่จังหวัดน่านค่ะ คือเขาก็สอบอะนะ
อืม
แต่มุมหนึ่งของโต๊ะเนี่ยก็วางพระเครื่องและวางพระยันเอาไว้ค่ะ ขณะทำข้อสอบ
เออ
แล้วไม่ใช่คนเดียวไง มันก็เลย
หลายคน
เหมือนกับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เด็กอีกคนนึงก็เอาพระเครื่องเนี่ยบนคอเนี่ยมาวางแล้วทำข้อสอบไปด้วย